ครับมาจากทางใดเนาะ
โอ้พอดีผมได้ข่าวว่าตรงนี้มันเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันเป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็น้จุดที่ชาวบ้านเขาศรัทธาเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทผมก็เลยอยากจะมาท่อง
โอ
เธอน่ะจะทะลึ่งเกินไปแล้ว
เที่ยวมาดูด้วย
โอ้โห
ครับ
มาดมข้างในไม่ดม
แล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่
เธอน่ะจะทะลึ่งเกินไปแล้ว
ติดชายแดนเขาบอกว่าไปแลชมประเทศกัมพูชาได้ด้วยใช่ไหม
ได้ไหม
โอ้ถ้ามาปุ๊บนี่ได้โชคได้ลาภแน่นอนนะ
อ๋อครับ
ครับโอ้
นั่นแหละเขาบอกว่ามีโชคมีลาภเขาไปดูกันตรงไหนครับที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะที่ชาวบ้านเขาศรัทธาเยอะ
ไปจุดธูปแล้ววันนี้ได้แน่นอนวันนี้วันนี้เมื่อกี้นี้ยังอยู่นะยังไม่หาย
ๆอ๋อ
ไปเจอแน่นอนครับเมื่อกี้จุดยังอยู่นะ
ครับ
สาธุยังอยู่ยังอยู่สาธุสาธุครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับ
จากโทรศัพท์มือแจงยังวะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจ้ะ
ไหนมาดูเนี่ย ตัวไหน
เนี่ย
ชี้หน่อย ชี้หน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอตรวจสอบเล็บก่อน ตรงนี้จ้ะ
ตัวไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายขอคุมทรัพย์พญานาคถ่ายก่อน
เลขห้าค่ะเลขห้าเลขห้า
ห้า
ค่ะเลขห้าชัดมากเลยค่ะ
ห้าตัวไหนห้าอะไร
เห็นห้าตัวเดียวเองตอนเนี้ย เนี่ยขีดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เนี่ย เป็นห้าเลยเนี่ยตรงนี้เลย
ห้า
ค่ะเลขห้า
โอ้
รูปไม่เป็นค่ะเลยแบบจะอาศัยว่าเออถ้าท่านให้ก็คือมองมองก็เห็นเลยพอดีเอาแวบมาเห็นเลขห้าเลย
เห็นเลขห้าเลย
ค่ะ
แสดงว่าท่านให้แล้วมั้งเนี่ย เห็นห้าตัวเดียว
<laughs> เห็นห้าตัวเดียวค่ะ
แต่ทางนู้นได้ห้าแปดนะครับที่วัดผีละล่มเนาะ
ค่ะเห็นเห็น
อาจารย์ตั๊กนะครับท่านได้ห้าแปด ครับเนี่ยฮะที่เนินสี่ร้อยนะครับ รอยพระพุทธบาทที่เนินสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะคะคุณผู้ชม จากบรรยากาศตรงนี้นะคะ ด้านข้างของพระพุทธรูปนะคะ ที่ แอดมาส่องดูนะคะพอดีรูปเลขรูปไม่เป็นค่ะ ให้คุณผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะว่าจะเห็นเหมือนกันไหมนะคะ ก็ มองแล้วก็ ดูไปด้วยกันเลยนะคะว่าเห็นเป็นตัวไหนนะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะบนเนินสี่ร้อยมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ให้โชคให้ลาภมาแล้วหลายงวดต่อหลายงวดนะคะแล้วก็ให้ไปหลายท่านแล้วด้วยนะคะ ครั้งนี้เอสมาเป็นครั้งแรกค่ะได้มีโอกาสได้มากับอาจารย์ทิพย์พันธ์แล้วก็ ช่องละออง Channel แล้วก็ช่องมณี Channel นะคะ ของเอสเองก็พาเที่ยวพาส่องนะคะ เอสเห็นเลขห้าเลขห้านะคะมองตรงไหนตอนนี้มองตรงไหนก็เป็นห้าไปหมดละตรงนี้ก็ห้า
ห้าห้าเลย
ตัดเป็นเรื่องๆไปน้อย
แต่ถ่ายแต่อันนั้นแต่จังเลยแสดงมั่ว เสกจับโคจับเรา เด็กแต่นาในเต้ เด็กคือนา
มีแต่อนามันโยกับบันตลบโจรละ ตัดเป็นเรื่องๆไป
ไปคุณผู้ชมลาแล้วเราก็กลับกันค่ะ ระวังเก้งนะคะ เป็นห่วงความปลอดภัยค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์มือแจงยังวะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วจ้ะ
ไหนมาดูเนี่ย ตัวไหน
พวกหายบอกไม่กล้าลุกมาเอา
ชี้ ชี้หน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนุขอตรวจสอบเล็บก่อน ตรงนี้จ้ะ
อ่ะตะมุตะมิ
ตัวไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายขอคุมทรัพย์พญานาคถ่ายก่อน
เลขห้าค่ะเลขห้าเลขห้า
ห้า
ค่ะเลขห้าชัดมากเนี่ยค่ะ
ห้าตัวไหนห้าอะไร
เห็นห้าตัวเดียวเองตอนเนี้ย
เสร็จแล้ว
เนี่ยขีดอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีเขาชัดเลย
อืม
เนี่ย
เคยตั้งคลุนเอาคันยืนเคยตั้งข้าง
เป็นห้าเลยเนี่ยตรงนี้เลย
ห้า
ค่ะเลขห้า
โอ้
รูปไม่เป็นค่ะเลยแบบจะอาศัยว่าเออถ้าท่านให้ก็คือมองมองก็เห็นเลยพอดีเอาแวบมาเห็นเลขห้าเลย
เห็นเลขห้าเลย
ค่ะ
แสดงว่าท่านให้แล้วมั้งเนี่ย เห็นห้าตัวเดียว
ให้ เห็นห้าตัวเดียวค่ะ
แต่ทางนู้นได้ห้าแปดนะครับที่วัดผีละล่มเนาะ
ค่ะเห็นเห็น
อาจารย์ตั๊กนะครับแต่ได้ห้าแปด ครับเนี่ยฮะที่เนินสี่ร้อยนะครับ รอยพระพุทธบาทที่เนินสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะคะคุณผู้ชม จากบรรยากาศตรงนี้นะคะ ด้านข้างของพระพุทธรูปนะคะ ที่ แอดมาส่องดูนะคะพอดีรูปเลขรูปไม่เป็นค่ะ ให้คุณผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะว่าจะเห็นเหมือนกันไหมนะคะ ก็ มองแล้วก็ ดูไปด้วยกันเลยนะคะว่าเห็นเป็นตัวไหนนะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะบนเนินสี่ร้อยมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ให้โชคให้ลาภมาแล้วหลายงวดต่อหลายงวดนะคะแล้วก็ให้ไปหลายท่านแล้วด้วยนะคะ ครั้งนี้แอดมาเป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ได้มีโอกาสได้มากับอาจารย์ทิพย์พันธ์แล้วก็
เอจะมาจุดธูปเทียนทายนะคะ
ช่องละอองชาแนลแล้วก็ช่องมณีชาแนลนะคะ
บูชามาจากวัดพญานาคนะคะท่านผู้ชมที่ศรีสะเกษนะคะ
ของแอดเองก็พาเที่ยวพาส่องนะคะ แอดเห็นเลขห้า
วันนี้ขอจุด
เลขห้านะคะมองตรงไหนตอนนี้มองตรงไหนก็เป็นห้าไปหมดละตรงนี้ก็ห้า
ห้าห้าเลยนะสองตัว
ครับคุณผู้ชมเนี่ย
ส่งเลขก่อน อันนี้คือจุดธูปเสียงทายนะคะ
ก็ห้านี่ก็ห้า ก็ห้า
ของ นี่ของคุณช่องคุมทรัพย์พญานาคนะคะ อันนี้ของ แอดมินีนะคะ เดี๋ยวเราคอยมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะ ออกมาเป็นตัวไหนกันนะคะ เห็นปะ
เห็น เห็นเลขห้าเต็มไปหมดเลย
แล้ว
เนี่ย
ตัวไหนเห็นตัวไหน
เนี่ย
ใช่หก
หกป่ะ
หก
ไม่หกก็ห้าเนี่ยแหละแต่แต่แต่ที่แน่ๆตรงนี้ห้าแน่นอนเนี่ย
อ๋อฝั่งนู้นเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ
เนี่ยเลขห้า
อ๋อ
บางทีก็มองเหมือนแต่ห้าเลยเนี่ยห้าเลยแต่ตรงเนี้ย ไม่ห้าก็หกอ่ะ
ตรงนี้ก็
กับตรงนี้
ไม่ห้าก็หกใช่ไหม
ไม่ห้าก็หก
ค่ะ ชัดมากอะเพราะตรงอื่นมองไม่เห็นเลขแล้วเห็นอยู่แค่ตรงนี้
ห้ามีแต่ห้าเยอะๆเลยเนาะเยอะแยะเลย
จ้ะ ห้าหมดเลย
จุดไหนคะห้าอีกตัวหนึ่ง
อันนี้นะครั้งตอนแรกที่เห็นคือเห็นตรงนี้ เลขห้า
เป็นห้า
ค่ะ เนี่ยมองเนี้ยก็ห้ามองอย่างมองตรงนี้ก็ห้าเนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ห้า บางคนอาจจะมองเป็นหกเลยเพราะว่ามันกลมๆอะเนาะ
อืมใช่
แต่แต่แอดมองเป็นห้า
เป็นเก้าได้ไหม
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ก็
อืม
ก็ใช่ใช่หกกับเก้าตัวเดียวกันถ้า
อืม
เราตีเป็นหกก็ต้องเก้าด้วยทิ้งกันไม่ได้ไม่เหมือนเลขอื่นนะ
จ้ะ
ไม่เหมือนเลขแปดเลขสามนะ หกกับเก้านี่เขาจะไปด้วยกันจริงๆ
ไปตรงไหนก็เห็นแต่ห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเลขหกอ่ะอันนี้จะไม่ค่อยเหมือนเลขห้าเท่าไหร่ เพราะว่าตรงหางตรงนี้มันจะยาวโค้งลงมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเหมือนหก อันนี้จะเหมือนหกมากกว่าห้า ก็แล้วแต่ว่าใครจะมองเป็นเลขอะไรเนาะแต่ว่าโดย
ใช่
ซื้อมาถึงออกสิ
อืมสาธุสาธุ
ก็เนาะ
ค่ะครั้งแรกแล้วก็รูปไม่เป็นด้วยแต่ว่า
พูดไม่เป็น
มองมองไปเอาเห็นเลยกำลังว่าจะถ่ายเห็นก่อน
อืมกำลังว่าจะทายก็เลยมองเห็นก่อนเลย
มองเห็นก่อน
ตุ่มนะคะสาม
ดุมมาตุ่ม โชคมาแล้วเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้เห็นตรงไหนเนาะ
นี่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 ตรงนี้ตรง
ตรงไหนคะแอด
ตัวไหนตัวไหนอ่ะ
นี้ตรงนี้มานี่มานี่อ่ะ เนี่ยตรงนี้ศูนย์แปดเจ็ด นี่แปดตัวตรงนี้นี่แปด เลขแปดตัวเล็กๆเห็นไหม
เห็นเป็นศูนย์แปดเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสามตัวศูนย์แปดเจ็ด
อ๋อ เห็นสามตัวเลยเนาะ
ใครเห็น
ตะมุตะมิเองค่ะ
ตะมุตะมิเองใช่ไหมคะ
เนี่ยศูนย์แปดเจ็ด
มา มาครั้งแรกเนาะ
แอดก็เห็นแอดเห็นแปดเจ็ด
ค่ะมาครั้งแรก อันนี้ละเลขเจ็ดนะเนี่ย
หรือไม่ก็สามเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดเนาะ
เนี่ยศูนย์นี่เลขแปดนี่เลขเจ็ด
อืม
อืม
เรียงกันเป็นแบบเป็นรูป อะไรนะตัว วี อ่ะ
อืม
อ๋อ
ศูนย์แปดเจ็ด
สามตัวก็ศูนย์แปดเจ็ดเนาะ
จ้ะ
ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ
จ้ะตัดเอา
เพราะว่าไม่ได้ลูกแป้งเนาะ
ค่ะ ตรงนี้สามตัวจะเรียงกันเป็นตัว วี
อ๋อศูนย์แปดเจ็ดเนาะพี่เนาะ
ใช่เนี่ยศูนย์แปดเจ็ด
ตรงนี้เป็นตัวอะไรเนาะตรงนี้นะ
อ่ะเอสละอองเอสละอองชี้สิ
แดงๆตรงนี้นะ ตรงนี้นี่นี่
เอสละอองมาก็จะได้โชคลาภประจำนะคะ
ตรงนั้นก็เห็นเจ็ด
เหมือนเจ็ดเนาะใช่
เจ็ด
เจ็ดข้างหลังเหมือนเลข
แปด เลขอะไร
แปดเหมือนเลขสาม
เลขสามใช่ไหม อันนี้ก็ดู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 ไปด้วยกันเนาะ
คล้ายๆจ้า
ดูเอาว่ามัน
เห็นเป็นตัวไหน
เห็นแต่ว่าเลขเจ็ดนะเห็นเหมือนกันแต่อีกตัวหนึ่งอะไม่รู้ว่าเลขอะไร
เจ็ดตรงนี้ เจ็ด
เอสละอองเห็นตัวไหนนะ
เจ็ดสามหรือไม่ก็เจ็ดแปดค่ะ
เจ็ดสามมากับเจ็ดแปดอ่ะ
อ๋อเจ็ดสามกับเจ็ดแปดเนาะ
จ้า ใช่
เจ็ดสามกับเจ็ด
เขากลับให้ด้วย
เห็นตัวนี้
แปด ที่นู่นเห็นอะไรเห็นห้าตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
เห็นห้า
โอเค
ที่รอยพุทธบาทเห็นห้าตัวเดียว
ละ
เห็นห้ากับอืม
ห้ากับหกเนาะ
อืม
เหมือนคล้ายๆกันนั่นแหละมันไอไอตัวเลขอะห้าชัดเจนเลยครั้งแรกที่เห็นคือเห็นเลขห้า
อืม อืม เดี๋ยวเราจะมาดูธูปเสียงทายอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ว่าตัวจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับรอสักครู่นะฮะ
อันนี้ก็ เอาไว้
แต่ว่าวันนี้ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นแปดเจ็ดหรือไม่ก็ เจ็ดสาม เนาะ เจ็ดสาม ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
คุณผู้ชมครับธูปเสี่ยงทายนะครับ ธูปเสี่ยงทาย ก็
ยังไม่มายังไม่ดังกับความ
อืม เป็นเลขตัวไหนครับเนี่ยมาดูลูกธูปเสี่ยงทายเลยครับ แปด ตรงกลางนี่แปดแต่ว่าข้างล่างทำไมห้ากลับงง
เนาะ เก้า
เก้าหรือเปล่า
เก้า
โอ้แปดเก้า
แปดเก้า
ข้างบนเลขอะไรเนี่ย
หนึ่งมั้ง มองไม่ชัดหนึ่ง
มันจะโค้งแล้วฟัง
นี่นะคะคุณผู้ชมถัดจากรอยพระพุทธบาทนะคะ
ฟังนี้ก็เลขแปดศูนย์บ่
แปดแปดสองมั้ง
ที่เนินสี่ร้อยเนี่ยนะคะถัดจากรอยพระพุทธบาทมานะคะ
แปดแปดสองอ๋อแปดแปดสอง
เดี๋ยวเราจะ
ดูด้วยกันครับผู้ชมนะครับ
กล้องให้ดูนะคะว่า
ก็เห็นเหมือนกันนะครับเพราะว่า ต้นแบบนี้เนาะ ก็ดูด้วยกันครับ
รอยพระพุทธบาทจะอยู่ตรงนี้นะคะตรงที่
แปดเก้า
ละอองชาแนลนั่งอยู่นะคะตรงนั้นก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ
ถ้าเลขหนึ่งหรือเลขสี่เนาะเนี่ย
แล้วถัดกัน
เลขไม่ชัด
ชัดเจนมากค่ะ
มานะคะ แล้วก็
ครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางครับดูแล้วแคปหน้าจอไว้ดูนะครับ
กันมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น
ก็อย่าลืมนะครับ
เนินหินเล็กๆนะคะเป็นแผ่นสูง
ก็เป็นแนวทางนะครับเพื่อ
เป็นนูนขึ้นมานะคะตรงนี้
แต่ที่แน่ๆคือแปดนะครับแปดเก้านะครับดูฮะ
พี่ พี่มณีบอกว่าเอ่อ
แปดเก้า
เคยให้โชคหลายงวดแล้วก็หลายท่านแล้วนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่
ไม่ว่าจะทางใกล้หรือว่าไกล
อ่า ของมณีชาแนล
แล้วเรามาดู
ก็จะให้โชค
จุดก็จะเป็น
นะคะว่าตรงนี้ เห็นเป็นเลขอะไร
แปดแปด น่าจะแปดแปดสองเนาะแต่ที่
นี่นะคะ
อ่าขุมทรัพย์พญานาคจุดนะมัน
ส่องไปด้วยกันนะคะ
เลขข้างบนไม่รู้เลขอะไรนะ
แต่ละคนจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ
แต่จะมีแปดเก้าข้างล่างนะ
เลขหนึ่งข้างบนเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเลข
หนึ่งเฉียงเฉียงอ่ะ
แต่ละเลขที่แต่ละคนเห็นก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะแล้วสำหรับแอดแอดเห็นเป็นเลขแปดเจ็ด
หนึ่งเฉียงเฉียงอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้อ่ะหนึ่งเอามาเป็นหนึ่งแปดเก้าก็ได้กันอ่ะ หนึ่งแปดเก้าสาธุสาธุครับคุณผู้ชมครับ
เก้ากับห้ามันเหมือนกันนะเนาะ
เออเก้ากับห้าเหมือนกัน
นี่ตรงนี้นะคะเป็นเลขแปด
เหมือนมันห้ากับหัวน่ะ
นี่นะคะเลขแปดตรงนี้แล้วก็
เหมือนเหมือนหากับหัวจริงๆด้วยนะเนี่ย
ข้างๆกันเลขเจ็ดนะคะ
จ้ะ
อืม สาธุสาธุได้แล้วนะ
แปดเจ็ดนะคะ
สาธุสาธุคุณผู้ชมครับ อืมเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นเลขสาม
วันนี้วันพระด้วยนะครับ วันพระใหญ่นะครับคุณผู้ชม
สามกับเลข
นะครับ ม
เลขีสามนะคะ
ผู้ที่เอาผ้าไตรที่ถูกถูกเลขถูกหวยนะครับ
สามกับเลขเจ็ดนะคะ
เอามาถวายด้วยนะฮะ ครับตอนนี้ก็มาดูพระปางหน้าปกนะฮะ
ส่งไปด้วยกันนะคะ